ประโยชน์ของโคเอนไซม์คิวเท็นคืออะไร ประโยชน์ของโคเอนไซม์คิวเท็นนะคะ มันช่วยในเรื่องของพลังงานค่ะ สร้างพลังงานให้กับกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกาย เช่น กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ แล้วก็มีหน้าที่ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ก็ทำให้ร่างกายมีสุขภาพดี แล้วก็ผิวสวยเรียบเนียนค่ะ สำหรับสาวๆที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเองนะคะ ธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ก็คือการทำแบรนด์อาหารเสริม เพราะว่าเป็นอะไรที่ใครๆก็ต้องดูแลผิวให้สวยอยู่เสมอ และสามารถทำกำไรให้เราได้นะคะสำหรับท่านที่สนใจจะมีธุรกิจเป็นของตนเองในเรื่องของอาหารเสริมจากสารสกัดธรรมชาติ ก็สามารถติดต่อบอนทัสได้เลยค่ะ ตามเบอร์นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ วันนี้พี่ว่าไปก่อน บ๊ายบาย